Skill หรือทักษะนะครับในการพูดในการฟังในการบริหารและในการเข้าหาคนก็คือพูดง่ายๆคือต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเห็นไหมครับเนี่ยทั้งสองสามท่านที่เป็นผู้นำเรามีหมดเลยตรงนี้นะครับ การพูดเนี่ยสำคัญ โดยเฉพาะน้ำเสียง เห็นไหมแค่น้ำเสียงนี่ยังสำคัญ บางคนปฏิเสธนะ ไม่ละค่ะ ใช่ไหมครับเขาบอกว่าไงเขาซื้อของ ไม่ได้นะคะเนี่ยนุ่มกว่าใช่ไหมครับปฏิเสธแต่บางคนบอกไม่ได้นะคะเนี่ยเป็นยังไงลูกค้าตกใจเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้ำเสียงนี่สำคัญ น้ำเสียงเนี่ยมันจะทำให้บอกถึงอารมณ์การหวั่นไหว ถ้อยคำเป็นการสื่อภาษาแต่น้ำเสียงทำให้เกิดหวั่นไหวในอารมณ์อย่างเช่นเนี่ยใช่ไหมฮะผมเนี่ยเป็นทนายไม่ได้ความด้วยนะเป็นทนายความด้วยคดีที่ปั้มกันหรือว่าข่มขืนกันเนี่ย เชื่อไหมผู้ชายบางคนเนี่ยเขารู้สัญญาณของผู้หญิงเลย ถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ย ขัดขืนใช่ไหมผู้ชายกำลังปั้มอยู่ข่มขืนถ้าผู้หญิงบอกว่าโอ้ยอย่าทำ อย่าทำแน่ มันไม่ดี อย่าทำ มันไม่ดีนะเธอ ผู้ชายลุยเลยใช่ไหม เพราะน้ำเสียงมันบอกถ้อยคำมันเป็นการสื่ออารมณ์แต่น้ำเสียงมันเกิดหวั่นไหว เช่นหมาหรือสุนัขมาหาผมเนี่ยผมไล่ไป ไป ไป เลีย แต่ผมบอกมาดิ มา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 ดิมันถอย น้ำเสียงสำคัญเพราะฉะนั้นการเข้าพบลูกค้าเนี่ยบางคนเนี่ยครับต้องหัดดัดจริตหน่อยถ้าเกิดใครเสียงสูงหรือว่านะครับเสียงไม่มีเสน่ห์ต้อง